บิ๊กไก่พร้อมส่งเครื่องบินจู่โจมถล่มเขมรใน ห้า นาที ช่วงนี้หลายคนคงได้ยินข่าวเกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดน ระหว่างบ้านเรากับกัมพูชาแล้วใช่ไหมครับ โดยเฉพาะประเด็นที่ท่านนายกรัฐมนตรีกัมพูชาพลเอกฮุนมาเน็ตออกมาประกาศว่าจะให้โบนัสพิเศษกับทหารกัมพูชาที่สามารถยิงเครื่องบินรบหรือรถถังของศัตรูให้ตกลงได้ ฟังดูแล้วก็น่าตกใจอยู่เหมือนกันนะครับ พอข่าวนี้ออกมาเนี่ยทางฝั่งไทยเราก็มีความเคลื่อนไหวทันทีเลยนะครับ ท่านผู้บัญชาการทหารอากาศพลอากาศเอกพันภักดีพัฒนกุลก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้ด้วยครับ
ค่ะ พอได้ยินเรื่องโบนัสยิงเครื่องบินเนี่ยก็แอบคิดเหมือนกันนะคะ ว่ามันจะไปถึงขั้นนั้นเลยเหรอ แล้วทางผู้บัญชาการทหารอากาศของเราท่านว่ายังไงบ้างคะ
ท่านผู้บัญชาการทหารอากาศพลอากาศเอกพันภักดีท่านยืนยันอย่างหนักแน่นเลยนะครับว่าการปฏิบัติการของกองทัพอากาศไทยเนี่ยคงไม่ถึงขนาดนั้นคือหน้าที่ของเราคือการปกป้องอธิปไตยของประเทศเท่านั้นท่านยังบอกด้วยว่าเราไม่มีอะไรที่จะต้องไปกังวลเลยครับเพราะเราไม่ได้รุกรานใครเพียงแต่เราต้องเตรียมความพร้อมให้มีประสิทธิภาพสูงสุดในการปกป้องอธิปไตยของไทยท่านยังขอให้ประชาชนมั่นใจในประสิทธิภาพของกองทัพด้วยนะครับไม่ใช่แค่กองทัพอากาศนะแต่รวมถึงเหล่าทัพอื่นๆด้วยว่ามีความพร้อมสูงสุดในการปกป้องประเทศชาติเรามีความมั่นใจและเตรียมพร้อมอยู่ตลอดและยึดมั่นว่าจะไม่รุกรานใคร
ฟังแล้วก็สบายใจขึ้นเยอะเลยนะคะ ที่ทัพอากาศเรามีความมั่นใจและเตรียมพร้อมขนาดนี้ แล้วทางรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ท่านภูมิธรรมเวชยชัยล่ะคะ ท่านได้พูดถึงเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
ท่านภูมิธรรมก็แสดงความเชื่อมั่นในกองทัพเช่นกันครับว่าจะร่วมมือกันดูแลประเทศชาติของเราอย่างเต็มที่ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ทำให้ประชาชนอุ่นใจได้เลยนะครับว่าผู้ใหญ่ของเราท่านก็มองเห็นความสำคัญและเชื่อมั่นในการทำงานของกองทัพ
ค่ะ แต่ว่าเรื่องของท่านนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตที่ประกาศเรื่องโบนัสเนี่ย มันมีที่มาที่ไปอะไรหรือเปล่าคะ ทำไมจู่ๆท่านถึงพูดเรื่องนี้ขึ้นมา
ต้องย้อนกลับไปดูบริบทก่อนหน้านี้ครับ เพราะก่อนหน้านั้นไม่นานประมาณวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพจกัมพูเจียลี่ซึ่งเป็นสื่อของกัมพูชาเองเนี่ยรายงานว่าพลเอกฮุนมาเน็ตท่านกล่าวว่าจะพิจารณาให้โบนัสเพื่อเป็นกำลังใจแก่ทหารกัมพูชาที่สามารถยิงรถถังและเครื่องบินรบของศัตรูตกได้ท่านบอกว่านี่ไม่ใช่การดูหมิ่นใครนะครับแต่เป็นการป้องกันตัวของกัมพูชาเมื่อถูกศัตรูรุกราน
แสดงว่าทางฝั่งกัมพูชามองว่าพวกเขากำลังถูกรุกรานอยู่สินะคะ แล้วศัตรูที่ว่านี่หมายถึงใคร แล้วทำไมท่านถึงต้องพูดให้กำลังใจทหารในลักษณะนี้ด้วยล่ะคะ
ทางสื่อกัมพูชาเองก็วิเคราะห์ว่าการพูดดังกล่าวเนี่ยคาดว่าน่าจะเป็นการให้ขวัญกำลังใจทหารหลังจากที่ทางไทยเราได้ออกมาตรการกดดันอย่างหนักซึ่งมาตรการที่ว่านี้เนี่ยมีทั้งการตัดไฟ ตัดเน็ต ปิดด่านชายแดน รวมถึงการแสดงศักยภาพทางทหารด้วย อันนี้ก็เป็นมุมมองจากฝั่งกัมพูชานะครับ ที่มองว่าไทยเรากำลังกดดันพวกเขาอยู่
อืม ฟังดูแล้วสถานการณ์ก็ตึงเครียดพอสมควรเลยนะคะ แล้วมีรายละเอียดอื่น ๆ ที่ท่านฮุนมาเน็ตพูดถึงอีกบ้างไหมคะ ที่ไม่ใช่แค่เรื่องโบนัส
มีครับ ก่อนหน้านั้นอีกหน่อยประมาณวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักข่าว Fresh News ของกัมพูชา ก็รายงานว่าท่านฮุนมาเน็ตได้เป็นประธานในการปิดการประชุมของคณะกรรมการกลางของสหภาพสหพันธ์เยาวชนกัมพูชา หรือ ยู เอฟ วาย ซี ในงานนั้นท่านได้กล่าวปราศัยปิดการประชุม ซึ่งมีเนื้อหาสำคัญหลายอย่างเลยครับ ท่านได้แสดงความชื่นชมอย่างสูง ต่อผู้นำและสมาชิกทุกระดับของโครงสร้าง ยู เอฟ วาย ซี ตั้งแต่ระดับกลางไปจนถึงระดับรากหญ้าที่ทำงานร่วมกันอย่างทุ่มเท ทั้งกำลังกาย กำลังใจ สติปัญญา และจิตวิญญาณ รวมถึงเสียสละเวลาอันมีค่าและทรัพย์สินส่วนตัว เพื่อบรรลุบทบาทและพันธกิจอันศักดิ์สิทธิ์ขององค์กร
ท่านเน้นเรื่องการทำงานร่วมกันและการเสียสละของคนในชาติเพื่อเป้าหมายขององค์กรและประเทศเลยนะคะ
ถูกต้องเลยครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยท่านชื่นชมความพยายามในการนำแผนยุทธศาสตร์เยาวชนเพื่อชาติ และ ยู เอฟ วาย ซี สองจุดศูนย์ ไปปฏิบัติจนประสบความสำเร็จ มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลสูง นอกจากนี้ท่านยังกล่าวขอบคุณการจัดขบวนแห่ของสหพันธ์เยาวชน ซึ่งจุดประกายความสนใจทั้งในประเทศและต่างประเทศ รวมถึงในประเทศไทยด้วย
ขบวนแห่นี้สำคัญขนาดนั้นเลยเหรอคะ แล้วมีคนเข้าร่วมเยอะไหมคะ
ท่านฮุนมาเน็ตกล่าวถึงการเข้าร่วมเดินขบวนประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น คนเลยนะครับ ซึ่งท่านถือว่านี่เป็นการแสดงออกถึงความสามัคคีและการเคลื่อนไหวชาตินิยมที่ถูกต้อง แต่ท่านก็แสดงความผิดหวังต่อกลุ่มฝ่ายค้านที่อยู่ต่างประเทศด้วยครับ
ทำไมท่านถึงผิดหวังกับฝ่ายค้านที่อยู่ต่างประเทศล่ะคะ มีความเกี่ยวข้องอะไรกับสถานการณ์ตอนนี้ด้วยล่ะคะ
ท่านบอกว่าในขณะที่คนในกัมพูชาสามัคคีกันเพื่อต่อต้านการรุกรานของไทยเนี่ยฝ่ายค้านกลับเคลื่อนไหวเพื่อทำลายความสามัคคีของชาติ รวมถึงบิดเบือนเรื่องราวการรุกรานที่เรียกว่ากอรูซี่ก่อภัย ซึ่งฝ่ายค้านกัมพูชาอ้างว่ารัฐบาลปล่อยให้เวียดนามยึดไป ซึ่งตรงนี้ก็จะเห็นได้ว่าท่านฮุนมาเน็ตเน้นย้ำเรื่องความสามัคคีภายในประเทศเป็นหลักเลยครับ
แสดงว่าท่านมองว่าแม้แต่ในสถานการณ์ที่เหมือนจะตึงเครียดกับต่างชาติ ฝ่ายค้านก็ยังพยายามจะสร้างความแตกแยกภายในประเทศสินะคะ
ใช่ครับ ท่านฮุนมาเน็ตยังชื่นชมความเข้มแข็งและความสามัคคีที่ลึกซึ้งของชาวกัมพูชา แม้จะมีความพยายามแบ่งแยกพวกเขาจากฝ่ายค้านก็ตาม ท่านยังบอกด้วยว่าจิตวิญญาณแห่งความรักชาติ ความรักแผ่นดิน และชาตินิยมของกัมพูชาในปัจจุบันเนี่ยอยู่ในระดับที่สูงมาก
แล้วท่านเชื่อมโยงเรื่องชาตินิยมของกัมพูชากับฝั่งไทยยังไงบ้างคะ
ท่านบอกเลยครับว่าการเคลื่อนไหวชาตินิยมของชาวกัมพูชาในปัจจุบันเนี่ยมาจากฝ่ายไทยด้วยเช่นกัน ท่านกล่าวว่าประเทศไทยพยายามใช้การเคลื่อนไหวชาตินิยมสร้างความขัดแย้งกับกัมพูชา ใช้มาตรการทางเศรษฐกิจกดดันกัมพูชา และใช้กำลังทหารรุกรานกัมพูชา ท่านยังมองว่าการเคลื่อนไหวชาตินิยมของไทยได้แพร่กระจายและสร้างความขัดแย้งในเวลานี้
อืม ฟังดูแล้วทางกัมพูชาก็รู้สึกว่ากำลังถูกกดดันอย่างหนักจากไทยเลยนะคะ
ใช่ครับ แต่ท่านก็ยังบอกว่ากัมพูชาพยายามอดทนต่อการรุกรานของไทย เพราะไม่ต้องการเห็นปัญหาเกิดขึ้นระหว่างสองประเทศ ท่านย้ำว่ากระแสชาตินิยมในกัมพูชาขณะนี้เนี่ยเกิดจากการกระทำของไทยที่พยายามปลุกปั่นขยายความขัดแย้งจากประเด็นหนึ่งไปสู่อีกประเด็นหนึ่ง ท่านยังยกตัวอย่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ชายแดนสามเหลี่ยมมรกตด้วยนะครับ ว่าไม่เคยมีการนำมาใช้เป็นข้ออ้างในการปิดพรมแดนด้วยเหตุผลเรื่องความมั่นคงมาก่อนเลย
แสดงว่าทางกัมพูชามองว่าการปิดพรมแดนครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องปกติ แล้วก็ไม่เคยเกิดขึ้นเมื่อก่อนด้วยเหตุผลด้านความมั่นคงนี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ท่านฮุนมาเนตยังกล่าวด้วยว่ากัมพูชาเป็นประเทศที่อ่อนโยน แต่ต้องตอบโต้เพื่อปกป้องเกียรติและศักดิ์ศรีของกัมพูชา ท่านยังเปรียบเทียบการตอบโต้ของกัมพูชาว่าเปรียบเสมือนงูที่อยู่เงียบๆ แต่เมื่อถูกรบกวนจะกัดและฆ่าในคราวเดียว อันนี้ก็เป็นภาพที่แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในการปกป้องตัวเองของกัมพูชาได้เป็นอย่างดีเลยครับ
โอ้โห เปรียบเทียบได้เห็นภาพเลยนะคะ แล้วเรื่องพรมแดนที่ปิดอยู่ตอนนี้ทางกัมพูชามีท่าทียังไงบ้างคะ
ท่านฮุนมาเนตบอกว่าพรมแดนที่กัมพูชาปิดอยู่เนี่ยจะปิดถาวรเลยนะครับ หากต้องเปิดก็ต้องเปิดพร้อมกันทั้งหมด ซึ่งอันนี้ก็เป็นเงื่อนไขที่ค่อนข้างชัดเจนเลยครับ
แสดงว่าถ้าไทยต้องการให้เปิดก็ต้องเปิดทุกจุดพร้อมกันไม่ใช่แค่บางจุดใช่ไหมคะ แล้วเรื่องแสนยานุภาพทางทหารของกัมพูชาล่ะคะ ท่านฮุนมาเนตพูดถึงยังไงบ้างคะ
ท่านบอกว่าอาวุธของกัมพูชานั้นลงทุนน้อยแต่คุ้มค่ามาก ท่านยกตัวอย่างว่าไม่มีรถถัง ไม่มีเครื่องบิน แต่มีปืนใหญ่ไว้สำหรับยิงรถถังและเครื่องบิน อาวุธของกัมพูชาถูกออกแบบมาเพื่อปกป้องบูรณภาพแห่งดินแดน ไม่ใช่เพื่อรุกรานผู้อื่น และกองกำลังและอาวุธของกัมพูชาก็มีความสามารถในการปกป้องดินแดนและอธิปไตยของชาติได้อย่างเต็มที่
ฟังดูเหมือนจะเน้นไปที่การป้องกันตัวเป็นหลักเลยนะคะ แล้วเรื่องผลกระทบจากการปิดพรมแดนล่ะคะ ท่านฮุนมาเนตพูดถึงยังไงบ้าง
ท่านกล่าวว่าการปิดพรมแดนฝ่ายเดียวของไทยเนี่ยควรคำนึงถึงผลกระทบต่อประชาชนเป็นหลัก อันนี้ก็เป็นประเด็นที่ท่านเน้นย้ำเลยครับว่าการตัดสินใจของรัฐควรคำนึงถึงชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนด้วย
แล้วมีเรื่องที่กัมพูชาไม่เข้าใจการทำงานของไทยด้วยเหรอคะ
มีครับ ท่านฮุนมาเนตกล่าวว่ากัมพูชาเริ่มงงแล้วว่ากำลังทำงานร่วมกับฝ่ายใดในประเทศไทย เพราะฝ่ายหนึ่งขอเจรจา แต่อีกฝ่ายซึ่งเป็นทหารกลับปิดพรมแดน ท่านยังบอกด้วยว่าก่อนที่จะมาเจรจากับกัมพูชาเนี่ย ไทยควรจะตกลงกันเองภายในก่อน ไม่ว่าฝ่ายใดจะเข้ามาหารือเรื่องการเปิดจุดผ่านแดนกับกัมพูชา กัมพูชาก็พร้อมที่จะพูดคุย
แสดงว่าทางกัมพูชาก็พร้อมเจรจาจะต้องการให้ไทยมีความชัดเจนในท่าทีของตัวเองก่อนสินะคะ แล้วทางออกของปัญหาชายแดนนี้ท่านบอกยังไงบ้างคะ
ท่านบอกว่าการฟื้นฟูพรมแดนให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมเนี่ยทำได้ง่ายมากครับ ขั้นแรกเลยคือให้ไทยเปิดจุดผ่านแดนให้เป็นปกติก่อน แล้วค่อยพูดถึงเรื่องการถอนทหาร ท่านยังย้ำด้วยว่า กุญแจสำคัญในการแก้ไขปัญหาชายแดนเนี่ยอยู่ในมือของไทย
ฟังแล้วก็เป็นแนวทางที่ค่อนข้างตรงไปตรงมาเลยนะคะ แล้วมีเหตุการณ์อื่น ๆ ที่เกิดขึ้นที่ชายแดนอีกไหมคะ นอกเหนือจากเรื่องปิดด่าน
มีครับ ท่านฮุนมาเน็ตได้เล่าถึงเหตุการณ์ที่ไทยได้บินโดรนละเมิดดินแดนกัมพูชาด้วยวิธีต่างๆ โดยวิธีต่างๆ หลังจากที่สั่งให้ยิงโดรนเหล่านี้ตก และโดรนบางลำก็ตกลงมา สถานการณ์ก็สงบลง นอกจากนี้ยังมีเรื่องที่ทหารไทยลืมปืนกลทิ้งไว้ ทหารกัมพูชาจึงได้เรียกทหารไทยมาเก็บ
อืมฟังแล้วก็มีเหตุการณ์หลายอย่างที่เกิดขึ้นบริเวณชายแดนจริง ๆ นะคะ ทั้งเรื่องโดรน ทั้งเรื่องปืนกล แสดงว่าการเผชิญหน้าก็มีอยู่ตลอด
ใช่ครับ ท่านฮุนมาเนตยังกล่าวทิ้งท้ายด้วยว่าชัยชนะหรือความพ่ายแพ้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับอาวุธเพียงอย่างเดียว และท่านยังกล่าวเยาะเย้ยกลุ่มหัวรุนแรงของไทย ที่ต้องการโจมตีกรุงพนมเปญด้วยนะครับ โดยบอกให้พวกเขาดูความเป็นจริงหน่อย อย่ามาดูถูกกัน ท่านสรุปว่าปัญหาชายแดนกับประเทศไทยในปัจจุบันเนี่ยไม่ได้เกิดจากกัมพูชา และสิ่งที่กัมพูชาตอบโต้นั้น ก็เพื่อปกป้องผลประโยชน์ของชาติ และบูรณภาพแห่งดินแดนเท่านั้น
ฟังแล้วก็สบายใจขึ้นเยอะเลยนะคะ ที่ทัพอากาศเรามีความมั่นใจและเตรียมพร้อมขนาดนี้ แล้วทางรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ท่านภูมิธรรมเวชยชัยล่ะคะ ท่านได้พูดถึงเรื่องนี้ยังไงบ้าง
ท่านภูมิธรรมก็แสดงความเชื่อมั่นในกองทัพเช่นกันครับว่าจะร่วมมือกันดูแลประเทศชาติของเราอย่างเต็มที่ ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ทำให้ประชาชนอุ่นใจได้เลยนะครับว่าผู้ใหญ่ของเราท่านก็